อ่ะ เจาะก็ได้ อ่ะ เจาะ
ตอนนี้อัดเพลงใหม่ พี่ดลครับผม พี่ดลคนหาหมอย
ใช่แล้ว พี่ไม่ชอบโกนหมอย หมอยดกมาก เปิดให้ดูตอนนี้ก็ได้ค่ะ
โอ้ มันหี
เมื่อยกับหมวยเด้
แต่มาบัดนี้หัวใจสลาย ความฮักมันบ่แม่นเรื่องง่าย แต่บทสุดท้าย เปลี่ยนจากอ้ายเป็นเขา เปลี่ยนจากอ้าย
เรื่องเอาตัวก่อนอันนี้เห็นปะ ลองเบิดนะ
เขาแหบ
หรือว่าจะให้เราเอาใหม่ แต่ว่ามีตัวที่ได้อยู่ได้ละ
เออ มันบ่แม่น ลองเอา ความฮักมันบ่แม่นเรื่องง่าย แต่บทสุดท้าย เปลี่ยนจากอ้ายเป็นเขา
ตัวนี้ตัดต่อครับ เพราะว่าเราลองไปเรื่อยไหม
ทางในลำแล้วบัดนี้
เปลี่ยนจากอ้ายเป็นเขา อ้าย อ้ายเป็นเขา
เอาแก้ละ เจ้าเดียวกันนะ
พี่แก้ได้ มันแก้ง่ายมาก โอเค เพราะว่ามันเสียงต่ำ พี่แก้ได้เลย
โอเค
ลงเสียงต่ำพี่แก้ได้
เอาเจ้าเอาอะไรเอา
ค่ะ แก้เลย เปลี่ยนจากอ้ายเป็นเขานะ แก้เลย
อย่ากระแทกนะ
ไม่กระแทก ไม่กระแทก
เปลี่ยนจากอ้ายเป็นเขา
คิดฮอดคือตอนจังหวะกำลังถกกันกางเกงโชว์หมวยอะนะ
เปลี่ยนจากอ้ายเป็นเขา
โอเค
ค่ะ แก้ได้ แก้ได้
ไม่ต้องเก๊กเด้อ
ความฮักมันบ่แม่นเรื่องง่าย แต่บทสุดท้าย เปลี่ยนจากอ้ายเป็นเขา
เนี่ย
อ้ายอยากถามเจ้านะ
แต่จะเอื้อนตอนท้ายมันกระแทกไหม
เอากระแทกเกินไป โอเค ได้ค่ะ เปลี่ยนจากอ้ายเป็นเขา
แบบว่านิ่มๆ อะนะ
แม่น
โอเคครับ โอเค
แม่น ประมาณนี้นะ
โอเค โอเค
อย่าไปเข้าหู
แต่บทสุดท้าย เปลี่ยนจากอ้ายเป็นเขา อ้ายอยากถามเจ้านะ
โอเค ประมาณนี้แหละ จบแล้วบ่บ่าว
ยัง ยัง ยัง
และอีกท่อนสุดท้ายเนาะ ท่อนฮุก
บ่ อันนี้ต่อนี่ได้ละ อันแรกผมว่าได้ละ ได้ละมั้งนี่ แต่ว่าที่ตัดต่อแล้วก็ท่อนสุดท้ายจะสิ เขาว่าเอาตัวเก่าใส่ดีกว่าว่ะ
เอาตัวเก่าใส่เลย
แม่น แล้วก็ท่อนพีคนะ เอาตัวเก่าใส่เลยเนาะ หรือจะสิลองใหม่
ลองท่อนสามเบิ่ง
เดี๋ยวท่อนสามนะ
พีคแล้วก็ใกล้ให้ฉัน ที่มัน แต่ว่าไม่ขึ้นเสียงสูงนะ แต่แค่กระแทกเสียงมากกว่าเดิม ที่มันดูแบบว่า
ลองเอาไอ้ตัวไอ้
เพิ่มความหนักแน่น เพิ่มความหนักแน่นเด้อ
ลองเอาตัวที่อัดตั้งแต่แรกนะ ลองมาใส่เบิ่ง
ไม่ใช่ มัน อ้ายอยากถามเจ้าแน่เลย ท่อน 3 น่ะ
อ้ายอยากถามเจ้าแน่ คนที่คอยเทคแคร์ คอยดูแล
อยู่กันก็นานหลายเฮา
เดี๋ยวตัดต่อกัน ตอนนี้เป็นเวลาสิตี 2 แล้วพี่น้อง
เออ นี่แหละ
01:51
เฮ็ดดนตรี
<laughs> ข้อยถ่ายเจ้าเนี่ย
โอ้ พี่น้องสู้ๆ ครับ กว่าสิออกมาแต่ละผลงานเพลงครับ กล้ากระทุ่มเท อาจารย์กล้าแล้วก็จนมันหาวอยู่สองสามหาว
เนี่ยกำลังตัดต่อ
ต่อโดยอาจารย์กล้านะ กว่าจะได้แต่ละเพลงนะครับ
ถ่ายคลิป
สวัสดีแฟนคลับบ่าวเบียร์ครับ อ้ายอยากถามเจ้าแน่ คนที่ อ้ายอยากถามเจ้าให้กับเขา อ้ายอยากถามเจ้าให้กับเขา อ้ายอยากถามเจ้าแน่
อาจารย์ สมมุติว่าถ้าเฮาเอาเขายาวต่อไปเลยป่ะ ให้มันแทรกเลยไหม
อ้ายอยากถามเจ้าแน่ คนที่คอยเทค
ให้แบบเป็นแทรกกันเลย
อัดใหม่ครับ ต้องอัดใหม่มั้ง
อาจารย์ขออีกหนึ่งแก้วหน่อยค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เอาเท่านี้ก่อน ขนาดบ่ให้ ให้กับเขา คำว่าเขามันลากยาวไหม ให้กับเขา
โอ้ มันสั้นไปใช่ไหม
ใช่ ใช่
โอเค ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ผ่านตอนนี้ได้
ให้มันแทรกกันเลยอะนะ
สถานะ อ่ะ ก่อนหน้านี้เยอะๆ หน่อย กลัวมีอารมณ์
เสียงต่ำได้เลย
ที่เข้ามาแทน อ้ายปวดใจเหลือแสน เจ้ายกสถานะแฟนให้กับเขา
เนี่ยมันสั้น มันสั้น มันสั้น
สั้นไปเหรอ เจ้ายกสถานะ
เบาๆ นะ เจ้ายกสถานะแฟนให้กับเขา
โอเค เจ้ายกสถานะแฟนให้กับเขา เจ้ายกสถานะแฟนให้กับเขา
โอเค ลากเขาไว้ยาว นั่นแหละ
เจ้ายกสถานะแฟนให้กับเขา โอเคครับ
โอเคครับ
ให้กับเขาเนาะ แก้
ใช่ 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 ใช่
เขาที่เข้ามาแทน อ้ายปวดใจเหลือแสน เจ้ายกสถานะแฟนให้กับเขา
โอเค
ได้อยู่บ่
นั่งฟังมันก่อนเด้อ
อ้ายปวดใจเหลือแสน เจ้ายกสถานะแฟนให้กับเขา อ้ายอยากถามเจ้าแน่ คนที่คอยเทคแคร์ คอยดูแลเวลาใจเหงา ให้กับเขา
ตอนแรกเขาคำว่าเขานี่ก็แท้แค่คนเขา
อ้ายอยากถามเจ้าแน่ คนที่คอยเทคแคร์ คอยดูแลเวลาใจเหงา มันบ่มีความหมายกับใจของเจ้า
อันนี้พี่จะร้องใหม่ป่ะ
ฮะ
ตรงนี้นะ ท่อนที่ 3 นี่นะ
ท่อนที่ 3 ร้องใหม่
โอ้ เจ้าสิเก่งแท้
บ่ได้เก่ง ก็อยากร้องใหม่
เออ เอา เอา
มันต้องพีคอารมณ์นะ ตามอาจารย์หนึ่งโอเปร่าน่ะเด็
เออ เออ เออ
เออ เราให้ความเห็นเลยซะ เออ
เอา เอา
แต่ไม่ต้องสูงเหมือนเจ้านะ ไม่ไหวนะ
โอเค โอเค
แค่ว่าให้มันพีคกว่าท่อน 1 ท่อน 2 ไงเบียร์
โอเค โอเค
เออ อ้ายอยากถามเจ้านะ คนที่คอยเทคแคร์ คอยดูแลเวลาใจเหงา มันบ่มีความหมาย
อันนี้จะร้องใหม่ได้ป่ะ
ท่อนที่ 3 ร้องใหม่หมดเลย
โอเค โอเค
แต่ถ้าไม่ได้ก็ค่อยเอาอันเก่าไปตัดใส่
โอเค โอเค
แต่ถ้าได้ก็เอาเลยค่ะ
โอเค
ขอเหล้าหน่อย ปวดใจ
เดี๋ยวเอาท่อน 3
เอาท่อนนี้ก่อน ท่อนนี้ก่อน
เอาท่อนนี้ก่อน
เอาท่อนนี้ก่อน
เดี๋ยวจัด
อาจารย์ที่ใจร้าย
อาจารย์บ่ใจร้าย อาจารย์อยากชัดเจนเนี่ย
เจ้ายกสถานะ
เดี๋ยวสิปีนเมาโลด
รับบ่คะ
ฮะ
เอาเลยแม่
ฮะ
เอาเลย
เอาเลยนี่
เอาเลยอีหยัง
อัดเลย
นี่อัดท่อนนี่
อ้ายอยากถามเจ้านะ เออ เอา เอา เอา
เอาท่อนนี้
ใจร้าย
อาจารย์บ่ใจร้าย เอาท่อนนี้ให้
เออ
ออกมาปุ๊บ
เออ เป็นสองหน้ากระดาษ
เอา อาจารย์สิให้เลยนี่ เอา
เอามาก่อน
เอาให้กินนิดเดียวเด้อ
นิดนึงอ่ะ
เอา
อ่ะ 3 ส่วน 4 เอาเร็ว
เอานิดเดียว
เดี๋ยวอัดโท
อาจารย์คือเจอนะเดี๋ยวอาจารย์
นิดเดียว
อาจารย์กะงงเลย เอา
เอา ดื่มน้ำ
ไกด์มาก่อน ไกด์มาก่อน
เอ้า
อาจารย์เบียร์ไกด์มา
บ่ เจ้าร้องมาก่อน ข่อยถึงข่อยบ่ฮู้แนวร้องนะ
ไม่ ท่อนที่ 3 เธอไกด์มาฉันมาเลย
มันก็ฮุกไง
ท่อนฮุก
อยู่
อ้ายอยากถามเจ้าแน่
ใส่อารมณ์มากขึ้นไง
ใช่ อ้าย
แทรกเสียง กระแทกเสียงมา
อ้ายอยากถามเจ้าแน่ คนที่คอยเทคแคร์ คอยดูแลเวลาใจเหงา มันบ่มีความหมาย เบากว่านี้ก็ได้นะ ไม่ต้องหนักกว่านี้นะ เพราะว่าเจ้าหนักอยู่แล้วแม่ อาจารย์ลองให้ฟังหน่อย
ให้มันหนักกว่าสองอันแรก
ใช่ ใช่
อ้ายอยากถามเจ้าแน่ คนที่คอยเทคแคร์
อันนี้
เสียงบ่ถึง
อันนี้
เออ อ้ายอยากถามเจ้าแน่ คนที่คอยเทคแคร์ คอยดูแลเวลาใจเหงา มันบ่มีความหมาย กับใจของเจ้า ผิดกับเขาที่เข้ามาแทน อ้ายปวดใจเหลือแสน เจ้ายกสถานะแฟนให้กับเขา ส่วนตัว
ขออนุญาตเสียงอย่าเบิดก่อนนะ
ฮะ
เอาเลย
อ้ายอยาก เอา อัดบอก
เอาเลยนะ
อัดเลยเหรอ
ใช่
โอเค มา
โอเค เอา เราปล่อยไปตามอารมณ์เราก็ได้
ใช่
ใช่
อ้ายปวดใจเหลือแสน
เอา
เจ้ายกสถานะแฟนให้กับเขา อ้ายอยากถามเจ้าแน่ คนที่คอยเทคแคร์ คอยดูแลเวลาใจเหงา มันบ่มีความหมาย กับใจของเจ้า ผิดกับเขาที่เข้ามาแทน อ้ายปวดใจเหลือแสน เจ้ายกสถานะแฟนให้กับเขา ส่วนตัวเราเป็นได้แค่ตัวสำรอง ส่วนตัวเรา โอ้ เป็นได้แค่ตัวสำรอง
คำว่าโอ้ยนี่ โอ้ยนี่ เอาอารมณ์ไปตั้ง
แต่ว่าฮุกไหนได้ละมั้งนี่ เอาใจเดียวเลยนี่
ลองฟังมา ลองฟัง
โอ้ย โอ้ยนะ เดี๋ยวฟัง
เออ ได้ โอ้ย เอาฮุกก่อนได้ อันนั้นได้เจาะเอา
ลองฟังท่อนฮุก อ้ายอยากถามเจ้าแน่ คนที่คอยเทคแคร์ คอยดูแลเวลาใจเหงา มันบ่มีความหมาย กับใจของเจ้า ผิดกับเขาที่เข้ามา
ก็เสียงมันชัดอยู่
อ้ายปวดใจเหลือแสน เจ้ายกสถานะแฟนให้กับเขา ส่วนตัวเราเป็นได้แค่ตัว
อันนี้บ่ได้ พอแล้วอาจารย์ นี่เสียเวลาเฮา อาจารย์ เฮ้ย คำว่า อันฮุกได้แล้ว ได้แล้ว อาจารย์ขอฟังท้ายๆ นะครับ
แทน อ้ายปวดใจเหลือแสน
โอเค
เจ้ายกสถานะแฟน
นี่ ขอท่อนนี้ใหม่ เราต้องซอฟต์ลงแล้ว เจ้ายก เจ้ายกสถานะแฟน เบานะ เจ้ายกสถานะแฟนให้กับเขา ส่วนตัวเรา คำว่าเราไม่ต้องเอื้อนก็ได้
ส่วนตัวเรา
แม่น ส่วนตัว เล่นคำว่าตัวพี่
ส่วนตัวเรา
ไม่เอาคำว่าเรา
ส่วนตัวเรา
แม่น
ส่วน
หรือว่าเอาง่ายๆ ได้ไหม ไม่ต้องเล่นก็ได้ เอา ส่วนตัวเรา
ส่วนตัวเรา
ง่ายโพดว่ะ ส่วนตัวเรา
เออ มันต้องสิ
มันต้องเอื้อนจักหน่อยเด้
ตัวเรา
เออ
ส่วนตัวเรา เป็นได้แค่ตัวสำรอง ส่วนตัวเรา โอ้ โอ้
มันลากได้อีกนะพี่ ส่วนตัวเรา
ไม่ต้องโอเหรอ อ๋อ ลากก่อน
ใช่ โอ มันได้กว่านี้อีก
โอ้ยนะ ให้โอ้ยครับ คักโลด
โอ้ โอ้ เราต้องลากก่อน
ใช่
ส่วนตัวเรา โอ้ โอ้ เป็นได้แค่ตัวสำรอง
โอเค ผ่าน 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 มา เห็นละ เอามาเลย
อ่ะ โอเค แก้ตั้งแต่ตอนไหน จำ ลืมแล้ว ลืมแล้ว ลืมแล้ว
โอเคครับ จบนะครับ วันนี้บ่าวเบียร์ปิดคลิปหน่อย
ปวดใจเหลือแสน
เออ เดี๋ยวจบได้
กว่าจะจบคลิป บ่าวเบียร์ปิดคลิปหน่อยครับ เรียบร้อยแล้วครับ การอัด
โอเคเนาะ
โอเคครับ วันนี้
จะไม่คลิปหน้า
จากที่พี่
เอาไว้
ค่อยเบิ่งเพลงเต็มดีกว่าเนาะ
ครับผม
เพลงนี้ไว้แค่นี้ก่อน อัดยาวแล้ว บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ